ความกรุณาไม่รู้จบขอบเขตของดวงดาวหนุ่มหนูเกาหลีและครั้งนี้มันสะท้อนผ่านการกระทำของอี ยองแอ ที่บริจาคเงินจำนวน 10 ล้านวอนเพื่อช่วยให้สิรินยา นักศึกษาไทยที่ป่วยเลือดคั่งในสมองระหว่างเรียนภาษาเกาหลีในเกาหลีใต้ สามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแต่ที่น่าสนใจคือทำไมดาราเกาหลีถึงคุ้มครองภาพลักษณ์ของตัวเองในฐานะผู้กระทำความดีอย่างสม่ำเสมอและนักศึกษาไทยที่ช่วยเหลือกันในที่ที่รัฐบาลไม่สามารถเข้าถึงได้ควรได้รับการยกย่องมากน้อยแค่ไหน ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสิรินยา นักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวไทยที่กำลังเรียนภาษาเกาหลีที่มหาวิทยาลัยชอนนำถูกพบหมดสติในหอพักหลังจากนั้นแพทย์วินิจฉัยว่าเธอป่วยเลือดคั่งใต้เยื่อหุ้มสมองสถานะสุขภาพของเธอยังคงอยู่ในภาวะรุนแรงและต้องรับการรักษาอย่างต่อเนื่องในโรงพยาบาลครอบครัวของสิรินยาจึงต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายทางการแพทย์และค่าเดินทางกลับประเทศที่สูงสุดถึง 9 ล้านวอนซึ่งเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับครอบครัวของเธอทางชมรมอาสา Rhythm of Hope ของมหาวิทยาลัยชอนนำจึงร่วมกันเปิดระดมทุนเพื่อช่วยเหลือสิรินยา และนี่คือจุดที่น่าทึ่งเงินบริจาคไม่ใช่แค่จากนักศึกษาแต่ยังมาจากประชาชนทั่วไปที่มีจิตใจอันดีงาม ซึ่งทำให้ยอดเงินบริจาคพุ่งทะลุเป้ากว่าเท่าตัว อี ยองแอ หนุ่มดวงดาวชื่อดังของเกาหลีใต้หลังทราบข่าวอาการของสิรินยาได้ตัดสินใจบริจาคเงินจำนวน 10 ล้านวอนให้กับ Rhythm of Hope เพื่อช่วยให้สิรินยาสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อี ยองแอทำการกุศลแต่มันเป็นการสะท้อนถึงความรับผิดชอบทางสังคมของดาราในยุคปัจจุบันที่ไม่ได้แค่ใช้ความนิยมเพื่อสร้างรายได้แต่ยังใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วยแต่ความกรุณาของดาราเหล่านี้ควรถูกมองว่าเป็นหน้าที่หรือความดีใจ ในทางกลับกันการที่นักศึกษาไทยร่วมกันเปิดระดมทุนเพื่อช่วยเหลือสิรินยาแสดงให้เห็นถึงพลังของชุมชนที่สามารถทำให้สิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้กลายเป็นจริงได้แต่ทำไมรัฐบาลไม่สามารถเข้าถึงและช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือในต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพคำถามนี้คงเป็นสิ่งที่เราควรสอบถามตัวเองและรัฐบาลในอนาคต ในปัจจุบันสิรินยามีกำหนดเดินทางกลับไทยในวันที่ 15 พฤศจิกายน โดยสายการบินโคเรียนแอร์และหลายหน่วยงานจะช่วยประสานงานการเดินทางอย่างเต็มที่อี ยองแอได้แสดงความคิดเห็นว่าฉันต่างหากที่รู้สึกขอบคุณนักศึกษาที่ช่วยกันทำเรื่องดีๆแบบนี้แต่ความกรุณาของเขาและนักศึกษาเหล่านี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในการช่วยเหลือกันและกันในสังคมได้มากน้อยแค่ไหนคำตอบอยู่ที่เราและการกระทำของเราต่อไป